สวัสดีครับผมนะครับอนุชาลุงไฮเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตท่านนะครับลุงไอซีผู้ติดตามนะครับสินค้าโลกใหม่นะครับเข้ามาถึงร้านนะครับเป็นที่เรียบร้อยครับต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับสินค้านะครับในต้นเดือนนี้นะครับจะมีสินค้าเข้านะครับทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ8รายการด้วยกันนะครับ8รายการนี้ผมจะแบ่งออกนะครับเป็น4 EP นะครับ EP ละ2รายการนะครับสำหรับว่าวันนี้นะครับเราจะมารีวิวท่านได้รับชมนะครับ2รายการก่อนนะครับเป็น EP แรกนะครับเปิดตัวนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับขอเชิญท่านไปรับชมรายละเอียดนะครับในคลิปวิดีโอนะครับพร้อมๆกันไปรับชมดีกว่าไป อ้าวนะครับสำหรับสินค้าของเรานะครับในวันนี้นะครับที่เราจะมารีวิวนะครับเป็น EP แรกของเรานะครับหรือเป็น EP ที่ 1 ของเรานะครับสำหรับสินค้าที่เราจะมาพูดถึงวันนี้นะครับจะมีด้วยกันหมด2รายการนะครับถือว่าเป็นไซส์ big big ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเราจะเข้าสู่รายการที่1นะครับรายการที่1นี้นะครับจะเป็นยี่ห้อโกเบโครุ่นนะครับ SK 60-8 นะครับหรือมาร์เอกของเรานะครับสำหรับสินค้ารายการนี้มีขนาดอยู่ที่ประมาณ6ตันนะครับแล้วก็บอกนิดนึงว่าเป็น6ตันแต่มิติของตัวรถนะครับเทียบเคียงกับ5ตันเท่านั้นนะครับสำหรับสายตาผมนะครับท่านเห็น5ตันตัวไหนนะครับตัวนี้ก็คือ5ตันดีๆแหละเพราะว่าขนาดสัดส่วนมันไม่แตกต่างกับไซส์5ตันเลยเป็น60จริงๆแต่ก็คือพละกำลังเนี่ยเทียบเคียงกับ60น้ำหนัก60น้ำหนัก6ตันจริงแต่ขนาดมิติตัวรถเนี่ยออกแบบมาสำหรับขนย้ายง่ายเหมือนไซส์5ตันคือท่านเห็นความกว้างของ5ตันเท่าไหร่ความยาว5ตันเท่าไหร่ตัวนี้คือเท่านั้นนะครับไม่ได้แตกต่างกันนะครับราคาอยู่ที่ 700,000 นะครับ 90,000 บาทสำหรับรายการนี้ผมต้องขออภัยทุกท่านนะครับมีการติดจองนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดนะครับคือเห็นสินค้าของผมแล้วที่ผมจะมารีวิวนะครับสนใจรีบจองทันทีเพราะว่าสินค้าของผมนะครับคือช่วงนี้มันจองแล้วมันค่อนข้างจะแบบ ผิดพลาดกันได้อย่างสมมติในกรณีลูกค้าเนี่ยจะรอดูชุดหน้าแต่ก็คือไม่ทันซะแล้วมีการติดจองมาแล้วอย่างตัวเนี้ยมีลูกค้าติดต่อเข้ามาเยอะนะครับว่าพี่อนุชายังมีอีกไหมแบบ 60-8 โกเบตัวเนี้ยเราบอกว่าลูกค้าเนี่ยจองที่เรียบร้อยแล้วก็เสียดายกันหลายคนนะครับอยากจะได้รีบใช้รถบ้างอะไรบ้างบางคนไม่อยากจะรอบ้างอะไรบ้างแต่สินค้าพวกนี้นะครับสามารถสั่งจองผมล่วงหน้าได้นะครับอย่างในกรณีอย่างเงี้ยมันจองแล้วจริงแต่คือท่านใดนะครับอยากได้รถแบบเนี้ยชั่วโมงประมาณนี้หาให้ผมได้ไหมหาได้ดีลกันได้คือมีการโอนจองมาจำกันผมก็มีหน้าที่จัดสินค้าเข้ามานะครับเอามา renovate แล้วก็จัดส่งให้ท่านในถึงวันนั้นนะครับท่านใดยังสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนลองโทรศัพท์เข้ามาคุยกันดูตัวไหนถ้าผมรู้สึกว่ามันยากเกินไปสำหรับผมผมอาจจะ cancel ไปชั่วโมงทุกชั่วโมงท่านต้องการ1,000 ชั่วโมง700 ชั่วโมงผมอาจจะหาไม่ได้ผมก็ cancel ไปอาจจะไม่มีการรับเงินวางมัดจำผมจะรับมัดจำก็ต่อเมื่อที่มันจะเป็นไปได้อะไรที่เป็นไปไม่ได้คือผมไม่รับนะครับเข้าสู่นะครับรายการที่2นะครับรายการที่2นี้จะเป็นยี่ห้อนะครับ Caterpillar นะครับรุ่น306นะครับก็จะเป็นมิติของตัวรถเนี่ยเทียบเคียงกับไซส์5ตันเหมือนโกเบเมื่อสักครู่นี้ครับหลักการเดียวกันนะครับคือมิติตัวรถไม่ได้ใหญ่อะไรแต่มีขนาดสัดส่วนนะครับคือน้ำหนักสุทธิอยู่ที่ประมาณ6ตันนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับคือชื่อ เชื้อเพลิงดีเซลนะครับขนาด4สูบนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับแล้วก็พละกำลังเนี่ยของเรื่องเครื่องเรื่องปั๊มเนี่ยถือว่ามหาศาลแน่นอนเพราะปั๊มเนี่ยถือว่าลูกใหญ่กว่าไซส์5ตันทั่วไปแน่นอนนะครับแต่ขนาดตัวรถนะครับคือขนย้ายง่ายเหมือนตัว5ตันเลยนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้โกเบกับแคทเตอร์พิล่าตัวนี้นะครับมีขนาดสัดส่วนเทียบเท่ากันเลยกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับเท่ากันเท่านั้นนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ผมก็เสนอราคานะครับอยู่ที่ 700,000นะครับ50,000 บาทนะครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถวางมัดจำกับเราได้นะครับในจำนวนเงิน 50,000 บาทนะครับวางมัดจำเราก็จะมีการทำสีเก็บงานใช้ระบบนะครับคือตกแต่งรายละเอียดครับติดตั้งระบบแอร์เช็คเรื่องความร้อนรวมบริการจัดส่งของแถมนะครับพวก เรื่องของแวตภาษีเนี่ยถือว่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับในราคานี้ 750,000 ก็คือ 750,000นะครับจะไม่ลดและจะไม่เพิ่มนะครับท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับแต่ถ้ายังไม่พร้อมอะไรก็สามารถปรึกษาไว้ก่อนได้ยังไม่จำเป็นที่ต้องซื้อกับผมนะครับหรือท่านใดเนี่ยไปเจอรถเพื่อนฝูงขายหรืออะไรขายหรือจะมาปรึกษากับผมเนี่ยคือถือว่าผมมีประสบการณ์ตรงด้านนี้ปรึกษาผมผมก็ยินดีให้คำปรึกษาฟรีๆไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่ขออย่างเดียวนะครับคือติดต่อมาในช่วงเวลางานนิดนึงไม่ใช่ว่าติดต่อมาช่วง3 ทุ่ม 4 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งเหมือนทุกทีที่ผมเคยเจอมาอันนี้คือบอกตามตรงว่าคือผมอาจจะต้องมีการต่อว่ากันบ้างว่าคือมันยังไงดีมันดึกป่านเนี้ยเที่ยงคืนตีหนึ่งโทรมาได้ไงไม่ให้เกียรติกันบ้างเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับ EP ที่ 1 ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าพลาดนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับผมจะมาต่ออีกเป็น EP ที่2นะครับอีก2รายการจะเป็นรถขุดยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับรอติดตามชมนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับและสินค้าของเราเนี่ยอย่าลืมนะครับเราจะมาพูดถึง4 EP ด้วยกันนะครับวันนี้เป็นแค่ EP แรกยังเหลือต้อง3 EP นะครับท่านยังไม่ต้องเสียดายเลยครับว่า3 EP ตัวนี้จะเหลืออะไรบ้างรอลุ้นกันได้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมนุชาลุงไวเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
Kick.